ชื่ออะไรไอ้ทอง เอ้า แล้วกูอีตอบพรือ มึงอะชื่ออะไร กูชื่อหนูนุ้ย วันนี้พบกันแล้ว มาทายคำถามกันหวา ทายคำถาม เออ ต่อเดี๋ยวนับหนึ่งถึง ต่อเดี๋ยวมาทายคำถาม ถ้าว่ามึงตอบผิด มึงเขกกูสามที อ๋อ น้อยกูแลมันถามกันอยู่พรือวะ มันตอบถูกแต่มึง อ๋อ เออ ถ้าไอ้ทองตอบถูก เขกหัวกูสามที แต่ถ้าตอบผิด กูเขกหัวมึงสามที โอเค เอาทายเลย กูถามว่าผู้หญิงอะไรเอ่ยไม่มีวันแก่ ผู้หญิงที่ไม่มีวันแก่คือผู้หญิงยังสาว ผิด ผู้หญิงยังสวย ผิด ผู้หญิงเพิ่งเกิด ผิด ยอม ผิด ว่ากูยอมนี่ ผิดนี่ แล้วผู้หญิงอะไรไม่มีวันแก่ ผู้หญิงมือยาว ไซแกผู้หญิงมือยาวไม่มีวันแก่ เพราะสาวได้สาวเอา อ๋อ จริงแล้วอันผู้หญิงมือยาว สาวได้สาวเอา ก้มลง มึงอะไร อ๋อ เออ เอา อ๋อ เดี๋ยว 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 เย็ดแม่มบอกกูว่าเขกสามที อันเบอร์มึงเขกกูตั้งห้าที มึงขี้ฉ้อแล้ว อย่าฉ้อ อย่าฉ้อ เอาเขกไม่ครบสามที อย่าขี้ฉ้อ กูน่าหุ่นกันว่าบ้ากันบูปะนี้ นับกัน เออ เอาได้ หนึ่ง สอง สาม เออ อย่าฉ้อ อย่าฉ้อ ไอ้เปรตนี่ฉ้อแล้ว ข้อต่อไปกูถามมึง มึงถามว่าพรือ กูถามว่า มีลูกไก่อยู่หนึ่งครอก ลูกไก่ครอกนั้นมีไม่รู้กี่ตัว มาเขี่ยข้าวอยู่ข้างกอกล้วย งูเห่าขบตายซะไม่รู้กี่ตัว ยังเหลือกี่ตัว ไม่รู้กี่ตัว เอามึงเขกกูตา ไซกูก็ไม่ใช่รู้เหมือนยังกี่ตัว เอา แล้วมาทายทำพี่ไอ้เลย ยิ้มเย็ดแม่มึง โอ้ กูยิ้มก็ทายปัญหานี่ ก็ไม่ต้องมายิ้ม เอาข้อต่อไป เดี๋ยว ถึงคิวกู ก้มลง ให้กูก้มไซ กูใช้หัวมึงประกอบคำถาม ก้ม เอา ถามเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 กูอยากจะทราบว่ากูเขกหัวมึงกี่ที 10 ที ถูก มึงเขกกูตากันนั้น หนึ่ง สอง สาม มันเริ่มทายง่ายก็เบื่อแล้วแก เย็ดแม่กันบูปะนี้เลย กูเขกหัวขึ้นควาย มึงคอยแล เริ่มทายง่ายก็เบื่อเลย นั่งอยู่ทำเปรตเลย กูกำไรยังตั้งเจ็ดก่อนเลย แต่เดี๋ยวมันเขกมึงกี่ทีอะ มันเขกกู 10 ที แล้วมึงเขกกลับกี่ที สามที อันเบอร์กำไรมันยังตั้งเจ็ดก่อน โอ้ เย็ดแม่เปรตนั้น โชว์เลว ป่านนี้ถ้ามึงอย่าเครียดไอ้บ่าว เดี๋ยวกูร้องเพลงให้มึงฟังสักเพลง มึงได้บายใจ ร้องแต่เพลงกูเลยหนังนี้ ไม่ อันนี้คือร้องแบบหนุกๆ นี่ ชื่อเพลงไอ้เด้อ ฮีเหอะ เพลงไอ้เด้อก็ ฮีเหอะ อ๋อ อุบาทว์ไหมอะเพลงนี้ ไม่อุบาทว์ต่อเดียว ถ้าเพลงนี้อุบาทว์กูลงไปนอนหน้าเวที แล้วพี่น้องเหยียบหน้ากูคนที ชื่อเพลงฮีเหอะ เออ ได้ร้องเลยที <coughs> ดนตรีไม่ต้อง ร้องโชว์เนื้อ ใช่ไม่ร้องให้รถเครื่องผ่อนก่อน ว้า ใส่เดี๋ยวมุกของกูไม่ตลกนะ ว้า โอ้ รถเครื่องนั้นไปไหน ไปซื้อแบรนด์ใหม่นายหนัง มึงรู้พรือก็ไปซื้อแบรนด์ใหม่นายหนัง รถเครื่องนั้น มาได้ยินมั้ง ไม่โทรรถแบรนด์ แบรนด์ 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 มึงนั่งคร่าวสักเดียว แต่ต่อเดียวได้กลิ่นแบรนด์รังนก แม่มนั่งคร่าวอยู่ ร้องเพลงอะไรก็ ฮีเหอะ ดนตรีไม่ต้อง ร้องโชว์เนื้อเพลง ว่าพรือ คำว่าฮีเหอะ ไม่ใช่คำหยาบหรอกนะ แต่เป็นคำธรรมดาที่เปล่งออกมาจากคนบ้าจี้ เอามือไปทิ่ม ก็เรียกว่าแหยงทู่ซี้ แล้วเปล่งมาด้วยถ้อยคำนี้ พึ่งฮีเฮ้ย หัวกอกมาหัวดอ คอยแลมากดก้าวแขนและมาตีหัวดอ หน้าเบกโยชาวบ้านและแกงนั่งโยได้ละพี่เด่น เย็ดแม่มลาตาไปทูดเลย กูไปแล้วเดี๋ยว มึงอีไปกับกูไม่ว่า แต่ต้องตอบคำถามกูก่อน คำถามอะไรแล้วของมึง มีชายชาวจีนสองคน คนหนึ่งชื่อเล่าปี่ คนหนึ่งชื่อเล่าไหม มาเมืองไทยโดยสารเรือสำเภา พอถึงกลางทะเล เล่าปี่พลัดลงไปในเล ใครเป็นคนช่วยเล่าปี่ เล่าไหม มีชายชาวจีนสองคน คนหนึ่งชื่อเล่าปี่ คนหนึ่งชื่อเล่าไหม มาเมืองไทยโดยสารเรือสำเภา พอถึงกลางทะเล เล่าปี่พลัดลงไปในเล ใครเป็นคนช่วยเล่าปี่ เล่าไหม แล้วมันฟังไหม ฟังอยู่ แล้วใครช่วยเล่าไหม เอา มีชายชาวจีนสองคน กูไล่ชัดๆ ด้านนี้ มีชายชาวจีนสองคน คนหนึ่งชื่อเล่าปี่ คนหนึ่งชื่อเล่าไหม มาเมืองไทยโดยสารเรือสำเภา พอถึงกลางทะเล เล่าปี่พลัดลงไปในเล ใครเป็นคนช่วยเล่าปี่ เล่าไหม ว่ามีชายชาวจีนสองคนนี่ คนหนึ่งชื่อเล่าปี่ คนหนึ่งชื่อเล่าไหม มาเมืองไทยโดยสารเรือสำเภา พอถึงกลางทะเล เล่าปี่พลัดลงไปในเล ใครเป็นคนช่วยเล่าปี่ เล่าไหม มีชายชาวจีนสองคน ของกู ของกู เออ เย็ดแม่มารู้ล้อหลังแซงล้อหน้าว่างน้อยแล้วไหม เออ บ้าแกตาย จับเหยียบขี้ไปกู ไม่รู้ขี้ไหมนี่หน้าเวทีหน้าโรงหนังนี่ วังนี้กายวัดสายพันธุ์ใหม่พี่น้อง เออ มูกไม่รับกลิ่น ลิ้นไม่รับรส ไม่รู้ขี้ไม่ขี้ เกือบเหยียบไปแต่เดียว เดี๋ยวลองชิมเลยที ขี้จริงดีแต่กูไม่เหยียบ